สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกดวงทุกคนนะคะที่เข้ามาดูวิดีโอคลิปนี้นะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอทำนายดวงของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนธันวาคมเนาะ เดี๋ยวต้องขอล้างไพ่แป๊บหนึ่ง ขอให้ทุกคนนะคะที่เข้ามาดู โดยเฉพาะชาวกันย์ ไม่ว่าคุณจะเกิดในลัคนาราศีกันย์ดูได้หมดเลยนะคะ เป็นไกด์ไลน์นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเป็นสมาธิ เดี๋ยวตองจะเปิดไพ่และอ่านไพ่ให้ฟังนะคะ ประจำเดือนธันวาคมนะ ชาวกันย์ อ่ะ ตั้งจิตเป็นสมาธิ เดี๋ยวดูกันนะคะ ขอให้ไพ่ทาโร่สำหรับนี้นะคะ เจ็ดสิบแปด ใบ ได้เชื่อมจิตของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์นะคะ มายังไพ่ทาโร่สำหรับนี้นะคะ อ่า ตองจะทำหน้าที่ในการอ่านไพ่ให้ฟังเนาะ ขอให้ไพ่นะคะ ได้ทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ อดีตปัจจุบันอนาคต สิ่งที่คาดหวัง สิ่งที่เป็นอุปสรรค สิ่งที่คิดที่อยากจะทำ เรื่องราวต่างๆ ได้อย่างแม่นยำและชัดเจนด้วยนะคะ อ่า ขอให้ไพ่นะคะ ได้ทำนายดวงประจำเดือนธันวาคม สิ้นปีแล้วเนาะ ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์นะคะ ไม่ว่าคุณจะเกิดในราศีลัคนาดูได้หมดเลยนะคะ อดีตปัจจุบันอนาคต อ่ะ ตั้งจิตเป็นสมาธินะ เรามาดูกันว่าพลังงานไพ่อยากจะบอกอะไร อ่ะ ใบแรก ดูสิ อ่ะ ใบแรก อืม หกไม้เท้า หนึ่งดาบค่ะ The Star ค่ะ ไพ่ดีมากเลยนะ เจ็ดเหรียญค่ะ โอ้ ชาวกัน เดี๋ยวจะมีข่าวดีแล้วเนี่ย จะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆเลยนะคะ The Lover เอ่อ แปดถ้วยค่ะ The Fool ชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสเปลี่ยนแปลงแน่นอน ถ้า ถ้าไม่ลังเลใจ โอเคไหม ไพ่ใหญ่ขึ้นเยอะมากเลยนะคะ The Lover The Fool The Hangman The Star แล้วก็ Wheel of Fortune ภาพรวมเลยอะนะคะ เหมือนใจคุณไปแล้วอะ คุณอยากจะเดินทางท่องเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศ อยากจะเริ่มงานใหม่ๆ อยากจะเป็นอิสระจากสิ่งที่มันรั้งคุณไว้ ถ้าคุณอยากจะไปไปได้เลย ไม่ต้องตัดสิน ไม่ต้องกังวลใจ ตัดสินใจได้เลยนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะต่างประเทศชัดมาก ใครอยากจะไปเรียนคอร์ส อยากจะไป work and travel อยาก work and holiday หรืออยากจะไปทำงานที่ต่างจังหวัดต่างประเทศ มีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้สูงมากๆ สิ่งที่หวังไว้จะประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะใครที่อยากจะเปลี่ยนแปลง ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงเด่นชัดมากเดือนธันวาคมนี้นะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จมากๆ เพราะว่าสูงเลยแหละ ต้องพูดอย่างเดียว อยู่ที่ว่าคุณจะตัดสินใจหรือไม่ เอ่อ ไม่ลังเลนะคะ อ่ะ มาดูกันภาพรวมเป็นแบบไหน อ๋อเดี๋ยว อีกอย่างหนึ่งที่ตองกำลังจะพูดก็คือว่าเด่นในเรื่องของ อะไรเก่าๆกลับมาเหมือนกันนะคะ The Star Wheel of Fortune เนี่ยมันถูกเหวี่ยงกลับมาเนาะคนเก่าๆเพื่อนเก่าๆเหตุการณ์เก่าๆกลับมาในแง่ใดแง่หนึ่งเข้ามาดีไหมเดี๋ยวต้องมาดูกันถ้าเป็นเรื่องของ relationship นะคะการตัดสินใจเห็นอยู่ข่าวดีรออยู่ นะลึกๆแล้วอ่ะเหมือนลึกๆคุณมีอะไรอยู่ในใจแล้วเอ่อกำลัง ถามตัวเองอยู่ว่าใช่ไหม ดีไหมมันมันมีความสุขจริงหรือเปล่าหรืออยากจะไปทำในสิ่งที่มันมีความสุขไหมตองก็ตองก็จะบอกว่าใช่ค่ะมันก็คือความสุขนั่นแหละที่คุณจะต้องไปหรือ แต่ขอให้คุณมี plan นะอย่าทำอะไรด้วยรู้สึกว่าแบบตัวเองไม่มี plan อะแค่นั้นเลย โอเคไหม ต้องขออนุญาตดื่มน้ำแป๊บเดียวค่ะ โอเค อ่ะมาเริ่มกันที่การงานนะการงาน อะไรที่คุณรอคอยมานานเดี๋ยวจะได้รับข่าวดีใครไปสอบเดี๋ยวจะได้ผลสอบในครั้งที่ดีใครรอผลวีซ่าเดี๋ยวจะได้รับผลวีซ่าที่ดีใคร อยากจะได้งานเดี๋ยวจะได้งานใครที่รอการประสบความสำเร็จเดี๋ยวจะได้อะไรที่คุณรอมานานพยายามมานานรอผลอยู่อะเหนื่อยๆมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะสำเร็จแล้วนะคะ ในทุก ในทุกสิ่งที่คุณคิดไว้อะมันจะมีข่าวดี นะคะอ๋อแล้วคุณโดดเด่นมากๆเลยตองรู้สึกว่าเหมือนคุณกำลังมองหางานใหม่ด้วยเหมือนกัน แอบนอกใจไปแล้วอะแอบไปหางานใหม่แล้วว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วอะรู้สึกว่าเข้ากับที่ทำงานไม่ได้หรือรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงสังคมก็ทำได้เลย ไปได้เลยไม่ติดอะไรตัดสินใจค่ะเนาะส่วนคนที่อยู่เหมือนตอนนี้รอเวลาที่จะไปมากกว่าอืม คนที่อยู่เหมือนรอเวลาที่จะไปหรือ เอ่อ ถ้าไม่อยากจะไปก็ต้องปรับตัว ปรับตัวกับที่ทำงาน ปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมงานมากกว่านะคะ แต่โดยส่วนตัวตองรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงนะ ไม่ เราค่อนข้างที่จะบอกว่าเวลามันเกิดไพ่เกี่ยวกับชีวิตขึ้นน่ะ มันควรไปข้างหน้า คือถ้าคุณอยากจะโปรโมทก็มีโอกาสได้โปรโมท แล้วถ้าคุณไม่ได้อะไม่รู้จะอยู่ทำไมนึกออกปะ มันเป็นช่วงเวลาที่ความก้าวหน้ามันมาเยือนอะ ดังนั้นน่ะ ถ้าจะอยู่มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีอะ สักอย่างหนึ่งอะค่ะ เงินเพิ่ม ตำแหน่งเพิ่ม อ่ะ อันนี้ถือว่าดีนะ อยู่ได้ แต่ถ้าคุณไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยก็ไม่รู้จะอยู่ทำไม ต้องพูดอย่างนี้นะ ขอให้คุณ เอ่อ หยุดคิด แล้ว ปรับมุมมองตัวเองใหม่ คิดถึงความก้าวหน้านะคะ เอ่อ แล้วคุณจะเห็นเลยว่าคุณจะอยู่เพราะอะไรเพื่ออะไร ส่วนตัวทำไมตองถึงบอกว่า โหไปดีกว่า เพราะว่ามันมีโอกาสรอคุณหมดเลยอ่ะ อืม ดังนั้นน่ะ เดี๋ยวจะมีข่าวดีแหละ แค่ตัดสินใจอ่ะ ไม่ต้องลังเลใจ แค่นั้นเลยนะคะ การงานเนาะ ง่ายมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเหมือนคุณ ทำเยอะมาก พยายาม ทำมาเยอะมาก โอเวอร์โหลด นอนดึก รับผิดชอบเยอะมาก อืม คุณก็ได้คุ้มแล้วแหละกับสิ่งที่คุณทำ แต่ถามว่าคุณเหนื่อยไหมเหนื่อย ใครที่เหนื่อยก็พักผ่อนนิดนึงนะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาพักผ่อน แล้วก็ กระจายงานหน่อยนะ ต้องเห็นถึงความสุขอะ แต่คุณ คุณก็รู้สึกว่าคุณอยากจะไปทำอะไรตามความฝันตามความสุขอีกอะ นั่น นั่นหมายความว่า เออ ใช่ไง มันก็ควรไปตามสิ่งที่เราต้องการไง นึกออกไหม การงานประมาณนี้นะคะ การเงิน เอ่อ เหมือนจะหมุนเงินไม่ทันแล้ว ใช้จ่ายเก่งเกินน่ะ อืม ใช้จ่ายตามใจตัวเองเกิน ดังนั้นพยายาม manage เงินนิดหนึ่งนะ หรือเพิ่งไป เอ่อ เป็นหนี้มาเกี่ยวกับไปของผ่อนชำระมาก็อาจจะเป็นหนี้มาแล้ว แต่การเงินหลังจากนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวก็มีเข้ามาเรื่อยๆ เข้าๆออกๆ เหมือนกังหันหมุนเงินน่ะ เข้าๆออกๆ เข้าๆออกๆ เก็บไม่อยู่หรอก แต่ก็มีหาได้ใช้คล่อง ไม่ลำบากนะคะ มีโอกาสได้เงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ หรือโชคลาภได้เหมือนกันนะคะ ก็ค่อนข้างเด่นในเรื่องของการเงิน อืม แล้วก็แต่ตองยังพูดเหมือนเดิมนะ ให้ปรับ balance บัญชี ให้ปรับ balance ชีวิตกับการใช้ชีวิตกับการเงิน เช่น เอ่อ ถ้าใช้มาก ก็ต้องทำ ก็ ก็ต้องทำงานมาก ถ้าไม่อยากใช้มาก แล้วรู้สึกว่าไม่อยากเหนื่อยแล้ว ไม่อยากใช้มาก ถูกไหม แล้วไม่อยากเหนื่อยแล้ว ก็ลอง balance ชีวิตตอนนี้ดูว่าอะไรที่มันพอดีพอเหมาะพอสมกับเราอะ นึกออกเปล่า อืม หรืออยากจะมีเงินมากกว่านี้ก็ต้องไปอยู่ในบริษัทที่มันก้าวหน้ากว่านี้ มีเงินเดือนเพิ่มกว่านี้ เด่นต่างชาตินะคะ เด่นเกี่ยวกับการออกแบบดีไซน์ เด่นเกี่ยวกับ เอ่อ การเงินก็ได้ ได้เหมือนกัน หรือบางคนรู้สึกว่าไม่อยากจะติดกรอบอะไรแล้วอะ ไม่อยากจะทำงานบริษัทแล้ว ไปทำธุรกิจส่วนตัว หรือทำยูทูบ ทำ Vlog หรือทำอะไรที่ไม่ตรงสายที่จบมาเลยก็ได้นะ หรือแบบทำอะไรตามใจตัวเองอะ แต่ขอให้มี plan มันก็อาจจะเห็นอะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้น คืออย่างน้อยๆ คุณจะได้พิสูจน์ว่าคุณทำได้นะคะ หรือจะไปเรียนต่อก็ได้ ได้หมดเลยเนาะ ส่วนการเงินอย่างที่ต้องบอกแหละ มันยังคงเข้าๆออกๆดี แล้วก็เงินอาจจะมาจากหนทางอะไรใหม่ๆเหมือนกันนะคะ ที่ที่คุณสามารถที่จะหาช่องทางในการหาเงินเพิ่มเติมได้ แต่ตองก็ยังพูดเหมือนเดิมว่าให้ปรับ อ่า balance การเงินกับชีวิตตัวเองหน่อยในช่วงนี้ แล้วก็ เอ่อ มีเกณฑ์การจ่ายเงินเพราะการเดินทางเหมือนกันนะ เนี่ยเป็นไพ่เกี่ยวกับการที่จะไปข้างหน้าแล้ว ดังนั้นให้เตรียมพร้อมเกี่ยวกับการเงินเพื่อการเดินทางนะคะ เอ่อ สุขภาพ ระบบเกี่ยวกับปัสสาวะค่ะ ทั้งหมดเลยช่วงนี้ เหมือนมีช่วงหนึ่งที่นอนดึกมากๆ แล้วก็ขับถ่ายไม่เป็นเวลา ช่วงนี้อาจจะถ่ายเยอะ ปัสสาวะนิดนึงนะคะ แล้วก็ เอ่อ หาเวลาพักผ่อนไปในที่ธรรมชาติธรรมชาติบ้างนะ back to basic back to the earth ไปพักผ่อนหน่อย อาจจะสันโดษไปอยู่คนเดียวก็ได้ ต้องเห็น energy ของความสันโดษอยู่ เหมือนคุณรู้สึกว่าอยากจะกลับไปพักผ่อนให้มันเต็มอิ่ม เอาเท้าจุ่มน้ำนิดนึงก็แฮปปี้แล้ว ก็ ก็ไปในที่ที่ธรรมชาติธรรมชาติก็ได้นะ เดินทางท่องเที่ยวไปอย่างที่อยากจะไปเลยเนาะ ไม่ต้องลังเลใจทำได้เลยนะคะ ส่วนความรัก เดี๋ยวมาดูกัน อ่ะ คนโสดขอดูหน่อยความรักนะคะ คนโสดมีโอกาสได้เจอใครไหม อ่ะ ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึง อ่า สเปคที่เราอยากได้คนโสดนะ ต้องขอดูให้เป็นยังไง ขอดูหน่อยคนที่เข้ามาจะเป็นคนที่มีลักษณะแบบไหน มี character แบบไหน จะได้เจอกันที่ไหนนะคะ ขอให้ไพ่ได้ทำนายหน่อย ชาวกันย์คนโสดนะคะ มาดูกัน ไพ่อยากจะบอกว่าอะไรดูซิ คนโสดเหมือนพยายามมากเลยอะ อยากจะมีความรัก พยายามทุ่มเท พยายาม มีโอกาสได้เจอคนที่เป็นคู่บุญคู่บารมีนะคะ เร็วๆนี้ ว้าว ดีมากๆ เขาอาจจะอยู่ต่างชาติต่างประเทศต่างจังหวัด หรืออยู่ไกลกันหน่อย หรือ เอ่อ คนละที่แต่เด่นคนเก่าๆ เพื่อนเก่าแฟนเก่า เอ่อ คนที่รู้สึกว่ามันคุ้นเคยจังเลยอะ ไม่ว่าจาก จากที่ทำงาน หรือจากการพบปะ หรือบางคนเข้ามาในแง่ของเพื่อนแนะนำมาลูกค้าอย่างเงี้ยได้เหมือนกัน คนโสดเด่นมาก มีโอกาสได้เจอนะคะ คนที่ถูกชะตามากๆ แล้วรู้สึกว่าเหมือนเจอคนที่ศีลเสมอกันมากๆอะค่ะ ใจเย็นๆ มีโอกาสได้เจอ โดดเด่นต่างชาติและอะไรเก่าๆนะคะ เป็นกำลังใจให้และแสดงความยินดีล่วงหน้าคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นแบบไหน ตั้งจิต ต้องแนะนำให้ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงหน้านึกถึงชื่อเขาไว้นะ มาดูกันคนโสด เอ่อ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ขอโทษ อ่ะ มาดูกัน มีโอกาสได้เจอ พัฒนาความสัมพันธ์เดทกันไหม สำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มาดูกันค่ะ ชาวกันย์ คนที่เกิดในลัคนาราศีกันย์นะคะ ผู้ที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มาดูเนาะว่าเป็นแบบไหน เขาคิดยังไงกับคุณอยู่ เขามีความลับปิดบังคุณอยู่ไหม ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาสามารถพัฒนาความสัมพันธ์กันไปกันไปต่อได้ไหมนะคะ มาดูกัน อ๋อ เหมือนไม่ work เท่าไหร่ เหมือนคุณ คุณเพิ่งเจ็บมา คุณพร้อมไหมล่ะ ที่ตองบอกว่าไม่ work คือคุณอะพร้อมหรือยัง คือใจคุณพร้อมหรือยัง คือเหมือนคุณเพิ่งเสียใจมา คุณเพิ่งอกหักมา หรือคุณเพิ่งแบบอะไรมา แต่คนคนนี้เขาจะกลายเป็นน้ำเย็นให้คุณได้อะ ดังนั้นน่ะ ถือว่าดีนะ ได้เจอคนดีทีเดียว หมายถึงว่าถูกจังหวะอะ เอ่อ ดีค่ะ ขอดูหน่อย มีโอกาสได้เรียนรู้กันนะคะ แต่แอบเห็นความเจ้าชู้อยู่อะ เขาคนนี้ดีค่ะ มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กันได้ เขาก็อยากจะให้กำลังใจคุณเหมือนกัน มีโอกาสได้คบหาดูใจกันนะคะ แต่คุณเองต้องเคลียร์ energy ตัวเองก่อนเนาะ เหมือนคุณยังไม่เคลียร์ ตัดขาดอะไรออกไปให้หมด เรียนรู้กับคนคน เรียนรู้กับคนคนนี้ได้นะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ ได้พัฒนาความสัมพันธ์กันต่อไปในทางที่ดีค่ะ เนาะ ดี ดีเลย ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ขอให้คุณเคลียร์ energy หน่อย อย่าไปคิดลบอะไรมาก แล้วก็เคลียร์อดีตของคุณด้วยนะคะ มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กันได้ดีเลยแหละ โอเคไหม โอ้ ความรักชาวกันนี่ดีนะเนี่ย ขอขยายและถามคำถามเพิ่มเติมของคนมีคู่ค่ะ อ่ะ ตั้งจิตไว้นะคะ คนมีคู่ ไพ่อยากจะบอกอะไร ไพ่อยากจะถามอะไร ขอไพ่ได้ทำนายได้อย่างแม่นยำและชัดเจนนะคะ คนมีคู่เนาะ อ่า สามีภรรยา นึกถึงหน้าหนึ่งชื่อกันไว้นะ มาดูกันว่าเขาคิดยังไงกับคุณอยู่ เขารู้สึกยังไง ความสัมพันธ์ปัจจุบันอนาคตเป็นแบบไหน มีอะไรที่ต้องปรับเปลี่ยนกันไหมนะ คนมีคู่ชาวกัน สายเปย์เนาะเรา เขาดูเหนื่อยนะคะ ก็เปย์เขาไปเลย เงินค่ะ ลักษณะเป็นเรื่องของการลงทุนการเงินและหลักๆ เออ เป็นเรื่องการเงิน เป็นไพ่เกี่ยวกับความมั่นคงการเงินเลยอะค่ะ เหมือนช่วงนี้เขาเหนื่อยๆนิดนึงอะ ก็ลองเปย์กันหน่อย ลอง ลอง เขาเรียกว่าอะไรอะ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมความรักกันหน่อย ไม่ค่อยโรแมนติกนะ ตองรู้สึกว่าเขาอะ หมายถึงคนที่คุณตั้งจิตถึงอะ เหนื่อย หาเวลาพักผ่อน เปลี่ยนที่นอนบ้าง หมายความว่าแบบไปต่างจังหวัดไปพักผ่อนกันบ้างก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของ เอ่อ การยอมรับเหตุผลของกันและกัน แล้วก็โฟกัสถึงความมั่นคงการลงทุนแล้วเหมือนกัน ความสัมพันธ์ของคุณเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่แย่ แต่ตองเห็นความเหนื่อยในตัวคนคนนี้ คนที่คุณตั้งจิตถึงอยู่ เขาให้เขาปล่อยวางให้ได้ ให้เขามีสตินิดนึง ตองรู้สึกว่าเขามีความเหนื่อยๆหน่อย ก็พาไปพักผ่อน ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเขานิดนึงนะคะ ปรับเปลี่ยนในที่นี้หมายถึงว่าปรับ energy เขา พาเขาไปนู่นไปนี่ไปนั่น เนาะ หรือซื้อของให้เขาก็ได้ค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ อืม ค่อนข้างดีนะ ตองรู้สึกว่าให้เขา เหมือนตอนนี้เขา เอ่อ ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวหลังจากนี้จะดีขึ้น โอเคไหม บางทีเขาเหมือนเด็ก บางทีเขาเหมือนผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ ปรับเปลี่ยนนิดนึง แต่โดยส่วนตัวไม่แย่นะคะ ความสัมพันธ์ของคนมีคู่ เนาะ เอ่อ ก็เรียบร้อย เดี๋ยวตองขอดูให้หนึ่งใบก่อนจากกัน ไพ่อยากจะบอกว่าอะไร สิ่งที่ไพ่อยากจะบอก มีอะไรดูซิ ไพ่อยากจะเตือนอะไร อยากจะบอกอะไรหนึ่งใบก่อนจากกันนะ มาดูซิ King of Swords ค่ะ เอ่อ ความมั่นคงยังคงอยู่ อาชีพยังมั่นคง การงานการเงินยังคงมั่นคงนะคะ ไม่ต้องกังวล เอ่อ แล้วก็ไพ่ใบนี้คือการตัดสินใจ กลับไปไพ่เดิมเลย คือการตัดสินใจ อะไรทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการเงิน ความรัก ความสัมพันธ์ การงาน วันนี้ต้องตัดสินใจ โอเคไหม แล้วก็อยากจะมีความสุข อยากจะอิสระ ตอบตัวเองว่าอยากจะไปไหม อยากจะเดินทางเปลี่ยนแปลงไหม ก็ดีมากๆนะคะ ตองว่าน่าจะเป็นเรื่องของการ การงานการเปลี่ยนแปลงแล้วแหละ หรือบางทีอาจจะเป็นความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ถ้าใครอยู่ยังอยู่บนความสัมพันธ์ที่กึ่งๆ ก็ต้องตัดสินใจทุกอย่างมันอยู่บนความถูกต้องนะ one direction โกหกไม่ได้นะคะ หรือถ้าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไม่นิ่งเลย มันไม่สมดุลกันเลย หรืออยู่แล้วมันรู้สึกว่ามันต่างคนต่างอีก อีกคนนึงอีโก้ อีกคนนึงไม่ work ก็ต้องถามว่า เอ่อ เราต้อง เอ่อ ก็ต้องถามว่าเราอะ เอ่อ ยังต้องการอะไร คือถ้าเขาให้ไม่ได้ เราก็ไม่สามารถที่จะไป force เขาได้อะ ก็คือเราก็ต้องเปลี่ยนตัวเอง หรือเราก็ต้องหาเป้าหมายใหม่ นึกออกไหม มันหมายความว่ามัน มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ผิดนะ แต่มันคือ มันหมายถึงว่าชีวิตคุณน่ะ คุณกำลังต้องการ option เพิ่มอะ option เสริมเพิ่มอะ คุณรู้สึกว่าตรงนี้มันไม่พออะ คือถ้าเป็นการงาน เช่น รู้สึกว่างานตรงนี้มันไม่เพียงพอเลย อยากจะหางานเพิ่ม หาเงินเพิ่มก็ได้ หรือรู้สึกว่าความรักช่วงนี้มันไม่ balance กันเลย มันไม่สมดุลกันเลย ก็เพราะว่าอะไรล่ะ ก็ต้องมาดูกัน ถ้าปรับกันแล้วมันไม่ work ก็ต้อง ก็ต้องตัดสินใจว่า อ่า ความสัมพันธ์เราจะเป็นยังไงต่อ นึกออกไหม เพราะตองเห็นถึงความรู้สึก คิดลังเลใจตัดสินใจแล้วนะคะ เหมือนรอเวลาเท่านั้นน่ะ รอช่วงเวลาที่มันเหมาะสม ส่วนตัวหลังจากเนี้ยมันจะดีหมดเลยนะ Wheel of Fortune ดีหมดเลย ชีวิตจะไปข้างหน้าแล้ว ไม่ต้องกังวลนะคะ ก็นี่คือโดยรวมทั้งหมดที่ไพ่ เอ่อ ได้บอกพลังงานในดวงเดือนธันวาคมนะคะ ตองก็มาอ่านให้คุณฟังแล้ว ขอให้คุณมีสติในการใช้ชีวิต อย่างที่ตองพูดเหมือนเดิมในทุกๆคลิปว่าการดูไพ่ครั้งนี้เป็นการดูไพ่แบบภาพรวมไม่เฉพาะเจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ ไม่ต้องเอามาฟูมฟาย ไม่ต้องมาดราม่าอะไรเยอะ คือ เอาไปปรับใช้ฟังและนำไปคิดนำไปปรับเนาะ แล้วก็ เอ่อ มันเป็นดวงโดยรวมค่ะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจง ก็ถ้าอยากดูส่วนตัวก็ทักช่องทางการติดต่อต่อมาได้หมดเลยที่ตองแปะไว้ให้นะคะ คราวนี้ อ่า ก็ต้องขออวยพรค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะสิ้นปีแล้วในไม่ช้าแล้วก็จะเริ่มต้นใหม่ในปี สองห้าหกหก เนาะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันย์มีความสุขมากๆนะคะ สมหวังในความรักใน relationship อยากจะได้สิ่งไหนก็ขอให้ได้สิ่งนั้น แล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภเข้ามาเยอะๆ แล้วก็ ให้คิดได้ทำได้พูดในสิ่งที่ดี สิ่งไหนที่เป็นกุศล ก็ จะดีต่อตัวคุณมากๆ สิ่งไหนที่เป็นอกุศลอย่าได้ไปคิด อย่าได้ไปทำ อย่าได้ไปพูดเนาะ ขอให้มีสติ แล้วก็ขอให้ เอ่อ มีพลังงานดีๆอยู่กับคุณตลอดไปนะคะ กลับมาเจอกันในคลิปหน้าเดือนมกราคม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ